โอ้
นี่บ่
ตัวนั้นมันหนักโพดเลย สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะเนาะ
กระโดดมันแห้งอันนั้น มันแห้งอัน มันไฟนั่นเนาะ
ทุก
มันก็ได้โทรผ่านแล้ว ผ่านเรียบร้อย
ยัง
เลือกเขาเลยนะแล้วชุบ
เหลือชั่วโมง
จะคนละติดตาม
ถ้าเบิ่งเท่าเลย ถ้าเบิ่งเลย
มันไม่ได้เน็ตมันบ่
สิเรื่องของเจ้าเด้
สองลุงหว่างนะฮะ
เอ้าเจ้าเขามีเปิดเน็ต
ได้สมัคร
มันเป็นเพลอมันเว้ามันเขียนว่าหมดขีดจำกัดแหละก็เลยเนาะ
เขามีความเร็วนะ
เออมันก็เลยเนาะ มันเลยเยอะ มันเยอะปีด ถึงขีดจำกัดของเถอะ
โอ้ 400 เลยเด้ เท่าเลยนี่นะ
เนี่ย4,900
อ๋อ สวัสดีสี่ท่านนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมตอกบัตรให้น้ำในเด้อค่ะเด้อ วันนี้มาไลฟ์ช่วงเที่ยงๆเนาะค่ะเนาะใกล้เที่ยงเที่ยงเลยบอก
เพียงแล้ว
เสียงอ่ะ
<coughs> นะคะ หลังจากไม่ได้ไลฟ์ตั้ง3 คืนเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นรู้จักอยู่ว่าแบบนี้
เอาก็หูแล้วเนาะ
ไม่คนต่างประเทศเลย
เอ้าเขาก็เป็นคนไทยเนาะ
<laughs> บ่
สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลกดไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณละออ สบายดีไหมคะ กินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะค่ะเนาะจะข้าวเที่ยงจะข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนะคะ ขอปักหมุดก่อน <coughs>
ตัวแรกเขายังอารัมอยู่
ตัวนี้นะมืดมืดจักอะไรไปเอ็ดนั่นเลยน้ำมัน
มันก็ตั้งขาตัวเอสไฟอันนี้ มันให้ยี่ห้อคือกัน มันเป็น ยี่ห้อคือกัน
ไอโฟนจัง
เมื่อกี้ว่าเราเอาคือ8,000โอ้ยเงินมันละเหลือน้อย เอาไว้ใช้คือไปจองเขาใช้นี่ <laughs> เงินมันก่อน ไปหาเอา อันแนวชาติเนาะ เจ็บหู มันขับมัน
448คนเลยเด้อ
อืมว่าอยู่ได้ยังวะ
เรื่องเข้าบ่
มันเจ้า
ของเจ้าเหรอ
บ่
หัด หากระซาวสี่วิดีโอ มันก็แบบ
แล้วกันว่าได้ท่ายเอาน้อย
ฮะ
ท่านเธอเลยแล้ว
ค่อยนะ50วิดีโอเพิ่นวันกว่าได้400
สวัสดีค่ะ กดให้แล้วค่ะ ขอบพระคุณ เบิ่งแหน่นี่ คือยังมีพอ 2 วินาทีเนี่ย ถ้าจับเบิ่งหนู
อือฮึ
มันสาดไปพร้อม ถ้าเครื่องดับก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ รู้สึกว่าขนาดเพิ่งขึ้นนะคะ เครื่องร้อนเลยค่ะ ถ้าไม่มีลมนี่สงสัยขึ้นไม่ได้นะคะ โพดโพโทรศัพท์มาโม่มาแตงนะคะเด้อ โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ กดดอเด็กสิเป็นนอหนูแล้ว โอ้ย ซามาดีพีสิกลายเป็นซามาดีพืชแล้ว <coughs> มันแก้ได้อยู่บ่วะ แก้ไม่ได้แล้วเนาะ อยู่ไลฟ์สดนะ
อืม ก็เหรอ
ก็เขียนซามาดีพีชเป็นซามาดีพืช เอานอหนู นอเด็ก <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจซามาดีพีชอย่าลืมนะคะ ผ่านช่องปลายกกอกเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ แสงก็ บ่
อืม
ปรับเอา
นึกว่าเป็น สุดแล้ว นึกว่าเป็นแต่ของฉัน <coughs> อันนี้จะเข้ามาไอ้เผือนี่นะ ไม่เข้าใจเลย สวัสดี FC ทั้ง 7 ท่านเนาะค่ะเนาะ ก็มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านลุงพลเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กับช่องน้องแนนกกอกนะคะ แล้วก็ช่องอะไรนะ เจ้านะ
ลุงวางก่อน
ลุงหว่างกกอกนะคะ
ลุงหว่าง
มีแต่กกอกเด้อค่ะเด้อ
ช่วยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงหว่างกกอกด้วยนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ซอยๆกันเนาะค่ะ คนกกอกเนาะค่ะ สบายดีค่ะ กินข้าวเช้ากับ ไปเจ้า เตรียมพร้อมกันค่ะ พี่ทานแค่ 2 มื้อค่ะ พี่น้ำหนักก็พอๆกับน้องเปิ้ล อ๋อ ตอนนี้หนูก็มีลีอานะคะ ผลิตภัณฑ์ลีอาของปู่มหามุนีนะคะ ก็หนูก็กลกินให้ครบ 10 เม็ดก่อนนะคะ ค่อยชั่งน้ำหนักทีเดียวนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะลงกี่กิโลเนาะค่ะเนาะ
คู่มือแล้วมั้ง
น่ะ กลับแล้วมั้ง ชื่อใหม่เลย ซื้อใหม่เหรอหรือชื่อแนนนี่นะ หือ ซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่เลย
<coughs> ใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องมันร้อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ซื้อยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอากาศมันร้อนเนาะค่ะ มันก็เลยเครื่องร้อน ถ้าจะซื้อก็ต้องจะซื้อผ้าเย็นมาดีกว่าเนาะ มาแปะข้างหลังนะคะ เหมือนของพี่ๆเขาอาจจะเอาผ้าเย็นมาแปะข้างหลังนะคะ อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ แต่วันนี้ยังดีที่มีลมเนาะ เมื่อวานนี้ร้อนกว่านี้อีก เออ วันนี้ก็กินน้ำนะ อร่อยด้วยเนี่ย บลูเบอร์รี่ บลูฮาวาย ข้างในก็ลุงพลไลฟ์สดอยู่เนาะ เออ มีแต่เสือเสริมสามดีพีดมา <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะคะ หนูจะกลับมาขายส้มตำ ถ้าใครแวะมากกอกก็แวะมาอุดหนุนร้านปลายกกอกบ้างเด้อค่ะเด้อ
ตรงไหน
ก็ตรงนู้นไง
ขายอยู่เลยบัดนี้
คาดว่าต้นเดือน
อืม
ว่าเราไปซื้อสังกะสีมามุงนี่ล่ะ
อืม
ก็ไม่ได้รถเด้
อ๋อ
ก็เลยไม่มีรถก็ยังบ่ได้ไปซื้อเด้อค่ะเด้อ ที่แรกว่าจะไปซื้อวันนี้แต่ว่าเจ้าของรถเขาก็จักบ่รู้เหียไปไสค่ะ โทรไปก็บ่รับ LINE ไปก็บ่ตอบ เฟซหาก็บ่ติด <coughs> ก็เลยต้องรอเบิ่งแหน่ออกมาน่ะลืมกระเป๋าเงิน ให้อีแม่มน่ะเบิ่งเถอะไม่ได้เลยเนี่ยเออนี่แต่เขารู้เลยหมุนอยู่ติ้วๆอยู่ ตายแล้วนะคะ พี่น้องตายแล้วนะคะลมมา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 
โม่แล้วมีเกินเนาะ มันคือมีปรับแล้วมันจะบึ
สว่างสุดแล้วนี่นะมันก็เงี้ย
มันเป็น
เครื่องนี้ให้เด็กให้ไม่เห็นเลยนี่
มันกันบ่คือใสอยู่ซะ
นี่ใส่อยู่แต่เวลาเราไลฟ์เจ้าไลฟ์สดมันไม่ได้ใส่ให้เจ้าเด้อโนเนนมันต่างเด้อได
บ่แล้วมันใช้ไฟแห้งบ่
ใช้ทั้งเน็ตแห้งใช้ทั้งไฟแห้ง
มันบ่
ถ้าเครื่องดับก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
เอ้า หากะมาบ่
สวัสดีค่ะหันหลังสวัสดีเด้อ
มาจังเลยจ้ะ
พี่แอนสวัสดีจ้า
<chuckles>
นี่คือช่างประจำบ้านลุงพลใช่ไหมพี่แอนเนี่ย
เป็นอะไร
<laughs> เนาะค่ะ
ซื้อ ซื้อว่าอะไรเลย
แอน
แม่น
แอนบอกเนี่ย
อากาศมันร้อนนะคะ ถ้าเครื่องดับก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อแต่ว่าได้ขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะก็สู้ๆไปเด้อค่ะเด้อโอ้สิฮอด20ไร่อยู่บ่บัดนี้ เครื่องก็ร้อนเด้อไม่น่าขึ้นเครื่องนี้เลยนะคะ เสียดาย ถ้าจะลงก็ไปขึ้นอีกเครื่องหนึ่งมันก็คงไม่ทันนะคะ จะได้เอาหินเนี่ยมาลงร้านนะ
อืม
เลยทำมัน เอ๊ะก็เนี่ยผมเลย
ใครๆก็ดูช่องแปด
<chuckles> ขอโทษเด้อค่ะ เมื่อกี้นี้มีการไอ้นั่น
ก็นักข่าวช่องแปดซื้อแน่นเด้อ
ก็เลยปิดเสียงไว้นะคะ
บัด บัดนี้นะก็มันละได้ผูกมันว้าว มันให้เบอร์โทรแล้วก็เฮอที่อยู่
อืม
บัดนี้ว่ามันก็มาหาบ่าวนะมันว้าวคำค่อยแล้วมีขึ้นแล้วเขาละมาหา
ข้อยเปิดเสียงอะไร
นะ
ข้อยเปิดเสียงอะไร <laughs>
เปิดเลย
ฮะ
เปิดเลยมันก็
อ้าว คนเขาก็ละหาว่าข้อยเหไปซิคือเงียบ
เออ พักสักน้อยขออนุญาตพักสักน้อย
แป๊บหนึ่งนะคะ เอาๆ
บัดนี้
เดี๋ยวๆๆๆปิดได้ยังนี่นะ เหไปแล้ว
ว่ากันก็ยาก